ตามปกติวัดเฮา ปฏิปทา หลวงปู่ปฏิบัติมาตั้งแต่ใดแต่ไรมาคือ บ่ให้มีโทรศัพท์เนี่ยว่า บ่ให้พกเงิน บ่ให้ถือเงินบ่ให้พกเงินบ่ให้มีโทรศัพท์ ก็คืออาคันตุกะจรมา เพราะว่าพระเณรในวัดเฮานี่บ่มี บ่มีองค์ใดพกเงินถือเงินว่าซั่น บ่มีบ่มีองค์ใดถือโทรศัพท์พกโทรศัพท์ คือพระเณรวัดเฮา ทุกองค์บ่มีองค์ใด พกเงินถือเงินบ่มีองค์ใดถือ โทรศัพท์ครอบครองโทรศัพท์นั่นล่ะ ถ้ามีเหตุจำเป็นก็ขอโทรกับ ฆราวาสขอโทษกับพวกคุณแม่เพิ่นนะ สุขังโซข้าวไปก็อนุโลมไป ถ้ามีเหตุนะ แต่พระอาคันตุกะจรมา อาคันตุกะจรมาคือว่าจะมา พัก ปฏิบัติหรือว่าอบรมขอวัดปฏิบัติ สุขุสุขข้าวหลวงปู่ต้องถาม ถามว่า พกโทรศัพท์บ่ พกอยู่พกเงินบ่พกอยู่ ต่อมาสละ ต่อมาสละ เพื่อเอาออก เอาออกเสียก่อนในขณะนี้ที่เราอยู่ในนี้ ต้องให้ บริสุทธิ์เสมอกันคนต่อไปที่อยู่ในอาวาสนี้ ต้อง เอาออก เอาไปฝากไว้กับญาติกับโยมซะก่อนมีโทรศัพท์มี ปัจจัยนะ ให้เอาออกให้เบิด คือที่ผ่านมาที่มาอบรมของหลวงปู่หลวงปู่ต้อง สอบถามซะก่อน มี โทรศัพท์บ่มีเออมีก็ เอาฝากไว้กับพวกแม่ชีเพิ่นซะก่อน จนกว่าเฮาสิ ลาไปจะค่อยเอาคืนไป แต่อยู่ในนี้ต้อง ถอดออกให้เบิด บ่ว่าจะเป็นโทรศัพท์เป็นปัจจัย คือปฏิปทาวัดเฮา หลวงปู่พาปฏิบัติมาโคกเส้นโคกว่ามาตลอดนะ เป็นปฏิปทาของพระอรหันต์ ผู้คนพ้นทุกข์ไปแล้ว หลุดพ้นไปแล้วพอแม่ครูอาจารย์เฮาเพิ่นก็ปฏิบัติที่นี่ล่ะ หลวงปู่ก็ศึกษามาแล้วก็เอามาใส่เอามาปฏิบัติ ตั้งแต่มื้อบวช มาถึงมื้อนี้หลวงปู่ยังบ่เคย พกโทรศัพท์ถือโทรศัพท์มาเป็นกรรมสิทธิ์เงินบาทหนึ่งบ่เคยถือ เงินบาทหนึ่งบ่เคยถือบ่เคยพกบ่เคยพาอะไร แต่มือบวชเท่ามือนี้นี่ นี่คือคำสัตย์คำจริงปฏิปทา ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์และก็หลวงปู่ว่านำมาปฏิบัติทุกขั้นตอน ทุกขั้นตอนทุกสิกขาบทมันเป็นพระวินัยอ่า มันเป็นพระวินัย